เหรียญนี้น่าจะเคยเป็นประเด็นดราม่าเล็กๆพระผินโพกุไงเหรียญหลักเมืองเพชรเออแท้หรือเก๊เมื่อเอาสองเหรียญนี้มาเทียบกันพอเวลามีสองเหรียญมาเทียบกันรู้สึกว่าเหรียญนี้มันบวมไหมจะเห็นว่าเหรียญเนี้ยมันเหมือนบวมเป็นกระดองเต่าไหมหลังเต่าถ้ามีร่องแบบเนี้ยมันเป็นร่องรอยของงานถอดซิลิโคนถ้ามีแท้เทียบเก๊จบเลยเห็นไหมอย่างเหรียญเนี้ยถ้าเวลาคนมีเหรียญเดียวหรือประมาณว่าไปให้เซียนคนนั้นคนนู้ดูแล้วบอกว่าแท้แบบไม่ได้ไม่ได้ดูได้ด้วยตัวเองก็เกิดประเด็นดราม่าเอาแค่ว่าณตอนเนี้ยเหรียญนี้แฟนเพจสันขวานที่ดูไลฟ์วันนี้จะไม่โดนเหรียญนี้เก๋พอและพอใจแล้ว ไหนไอโทนมาเข้าไลฟ์หน่อยดิใครใครอยากเห็นหน้าไอโทนครับนี่มันมันคลอดมาตัวเดียวอืมมันคลอดมาตัวเดียวอ่ะไปลูก มันเขาเรียกอะไรนะมันเพิ่งเริ่มเดินได้นะครับหน้าตาก็จะประมาณนั้นนะครับหน้าตาไม่ค่อยเหมือนสุนัขเท่าไหร่เนี่ยเหมือนหนูตะเภาอ้าวมีพี่คนหนึ่งส่งพระเครื่องมาให้ผมเหรียญไม่แพงหรอกครับเหรียญสมเด็จโตนี่ที่ระลึกวัดศรีวิชัยพรหมรังสีไม่ต้องแปลกใจครับวัดนี้เครือข่ายวัดระฆังพ่อชื่อวัดชื่อว่าวัดศรีวิชัยพรหมรังสีปี สองพันห้าร้อยแปด งานปิดทองฝังลูกนิมิตก็หมายความว่าวัดเครือข่ายของวัดระฆังที่สร้างขึ้นที่สระบุรีวัดศรีวิชัยพรหมรังสีนะปิดทองฝังลูกนิมิตปี สองพันห้าร้อยแปด ก็สร้างเหรียญสมเด็จโตเป็นเหรียญแจกงานปิดทองแต่ที่น่าสนใจคือด้านหลังเนี่ยเขาแปะเหรียญพระสมณะโคดมแล้วก็แปะพลอยไปหนึ่งเม็ดเนี่ยก็เลยน่าสนใจตรงเขาแปะพลอยไว้อีกหนึ่งเม็ดเห็นไหมครับว่าความสุขของคนเล่นพระมันไม่จำเป็นต้องเป็นหลักแสนหลักล้านคุณเชื่อไหมว่าพระเก๊ก็ทำให้มีความสุขได้มีความสุขในการได้รู้ครับดูพระแท้อย่างเงี้ยไม่แพงแต่เฮ้ยสวยอะความรู้สึกของผมเนี่ยเฮ้ยแว็บแรกไม่ได้สนใจว่าแพงหรือถูกแว็บแรกสนใจว่าเฮ้ยนี่พระแท้นะโหกระไหลแบบนี้เหมือนกระไหลพระสดวัดปากน้ำเลยกระไหลแบบนี้เห็นไหมเหมือนกระไหลปูเขียวหลงบนเลยไหมโอพอรู้สึกงี้ปุ๊บเฮ้ยสวยอะไม่ค่อยเจอสวยเฮ้ยแล้วพิเศษมีแปะพลอยติดเหรียญอีกเหรียญนึงเออมันเป็นความสุขมันใกล้ตัวแบบง่ายมากๆกับพระเก๊นะครับอย่างหยิบขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันเก๊อะมันมีความสุขที่เรารู้ว่าแท้หรือเก๊เราแยกได้หยิบมาปุ๊บโอ้ยนี่เก๊โล่งแล้วไม่ต้องมานั่งคาดหวังไม่ต้องมานั่งสงสัยเห็นไหมครับพระเก๊ก็มีความสุขได้อ่ะผมยกตัวอย่างให้เหรียญเหรียญหนึ่ง
K-Check แอปเช็คพระคุณภาพอันดับหนึ่ง ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี รู้ผลทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แท้ปุ๊บ รับฟรีทันทีใบเซอร์ดิจิตอลการันตีพระแท้ ใช้งานแอป เอส เค Check ตอนนี้ลูกค้าใหม่รับฟรีทันที หนึ่งร้อย บาท เพียงแค่เติมเงินครั้งแรก สองร้อย บาท
เหรียญนี้น่าจะเคยเป็นประเด็นดราม่าเล็กๆอยู่ใน เอส เค Check เพราะว่า เอส เค Check ออกผลว่าไม่แท้พระผินโพกุไงเหรียญหลักเมืองเพชรเออแท้หรือเก๊อ่ะหนึ่งเก๊อะไรไม่แห้งสองไอ้รอยขอบริมเนี้ยมันเหลือล่องไปชั้นหนึ่งเห็นไหมคนที่ดูเหรียญเนี้ยถ้าแบบว่ามีเบสิกการผลิตแบบเบื้องต้นขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยอย่างนี้นี่ ช้ำๆเห็นไหมน่าจะแท้แน่เส้นรอบวงไล่ดูเดี๋ยวได้มีหูอีกนะแต่ฝั่งเนี้ยเอามันโค้งนะมันไม่ได้ตัดตรงแต่ฝั่งนี้แลมันจะยืดๆหน่อยอ่าอันนี้หนึ่งหนึ่งเรื่องของเส้นรอบวงก่อนสองในเหรียญน่ะมันปั๊มทีเดียวถ้าเหรียญเนี่ยปั๊มทีเดียวอ่ะมันไม่ควรจะมีร่องข้างเหรียญตรงนี้มันต้องเรียบแล้วตัดแต่ในเหรียญเนี้ยมันมีแอ่งนะแล้วเวลามีแอ่งเนี้ยเราจะเห็นว่าเหรียญมันจะบวมเล็กน้อยคราวนี้น่าสนใจเมื่อเอาสองเหรียญนี้มาเทียบกันเห็นไหมพอเวลามีสองเหรียญมาเทียบกันรู้สึกว่าเหรียญนี้มันบวมไหมจะเห็นว่าเหรียญเนี้ยมันเหมือนบวมเป็นกระดองเต่าไหมหลังเต่าเห็นไหมแล้วเหรียญแท้มันเรียบสุดแล้วก็ตัดปิ้นส่วนปิ้นแต่มันมันจะมันจะไม่มีร่องแบบนี้ไอ้ร่องเป็นร่องแบบเนี้ยในปูอินวัดโบสถ์ก็มีเห็นไหมเป็นร่องแบบนี้มันคือรอยเหรียญเดิมมันสุดแค่นี้แต่ทำตัวตัดใหม่ไม่ครอบรอยเดิมเห็นปะมันก็จะเห็นร่องนี้ถ้าคุณดูตำหนิคุณโดนไหมแต่ดูเหรียญแท้ดิมันคมพอดูเหรียญนี้ถ้ามีแท้เทียบเก๊จบเลยเห็นไหมเห็นไหมดูตื้นไปมิติหนึ่งแต่พอเรารู้ว่าไอ้ร่องข้างๆเนี้ยในเหรียญแท้มันมีไม่ได้เห็นป่ะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้ร่องแบบนี้มักเป็นเหรียญเก๊ว่ะพอเราไปเอาเหรียญแท้มาเทียบมันตื้นไปมิติจริงๆเห็นไหมดูว่าเป็นเหรียญผลิตจากงานโรงงานปั๊มในยุคนั้นกระไหลตรงยุคเอาเหรียญแท้เหรียญเก๊เทียบกันดีกว่าดูที่เผื่อมันจะมีตรงไหนที่แบบว่าฟุกบ้างถ้ามองเผินๆเดี๋ยวก็มโนอีกเอาตรงนี้เลยเนี่ยเก้านาฬิกาเนี่ยมองเผินๆเดี๋ยวก็มโนว่าเหมือนกันอีกเอาเนี่ยมโนว่าเหมือนกันไหมเนี่ยจริงๆไม่เหมือนหรอกแต่ไอ้พวกมโนมโนไม่เหมือนกันได้แต่ง Photoshop หน่อยเนียนเลย มาเดี๋ยวไอ้สองเส้นคู่ก็คล้ายเดี๋ยวไอ้เส้นใหญ่ๆก็คล้ายเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็มโนว่าคล้ายกันอีกนูนเหมือนกันเลยประเด็นคือมันไม่ได้เหมือนทั้งหมดหรอกมันเหมือนเป็นบางจุดก็มโนเอาไงแล้วสุดท้ายพอมโนว่าใช่แค่ไอ้จุดเดียวเนี่ยเนี่ยแค่จุดเดียวเนี่ยโอสองมิลเนี่ยก็บอกว่าตัวตัดเหมือนกันเส้นคู่ตรงกันหน่อยนี่ปูดปูดตรงกันหน่อยมโนว่าเหมือนก็เหมือนอะแต่ทีปูหมุนตัวตัดเหมือนกันเป๊ะมันบอกไม่เหมือนทีปูหมุนทองคำเนี่ยตัวตัดเดียวกันเป๊ะมันบอกว่าไม่อยากสรุปถ้ามีร่องแบบเนี้ยเนี่ยมันเป็นร่องรอยของงานถอดซิลิโคนเพราะเหรียญปกติอะรีดแผ่นปั๊มปึ้งเรียบทั้งหมดแล้วตัดรู้ไหมทำไมเหรียญเป็นแอ่งกระทะคุณเชื่อไหมสมัยก่อนผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเหรียญเป็นแอ่งกระทะผมก็ยังคิดว่าไอเหรียญตีกระบอกอะบางทีมันแน่นในกระบอกอะไม่ออกก็เอาไม้กระทุ้งก็เลยเป็นแอ่งกระทะแต่จริงไม่ใช่เห็นปะเหรียญเว้าลงแอ่นเป็นท้องกระทะในสมัยก่อนผมก็คิดว่าเออเขาคงนะเฮ้ยแต่นี่มันเป็นตัวตัดอะมันไม่ได้มีอะไรกระทุ้งแล้วเป็นแอ่งกระทะได้ยังไงสมัยก่อนเนี่ยบล็อกอะแหมไฟเทคอีกแล้วเบื่อเบื่อก็คือว่าในในบล็อกอะตัวหน้ามันก็เรียบปกติเนี่ยตัวหน้าบล็อกก็เรียบปกติคราวนี้ไอตัวหลังอะที่จะตำเข้ามาถ้าเรียบกับเรียบอะบางทีอะมันติดไม่ชัดไอ้บล็อกตัวหลังเนี่ยพอเขาแกะบล็อกมาแล้วเนี่ยเขาก็เลยเจียเจียให้มันให้มันเหมือนกระแทกเข้าง่ายอะมันเหมือนคุณเอาเหล็กที่ทู่ไปแทงคนนะโอมาแทงไม่เข้าแต่ถ้าเสียมปลายแหลมมันก็แทงเข้าไงดังนั้นน่ะไอ้บล็อกหลังเนี่ยเขาก็เลยเจียด้านข้างให้มัน slope แบบนี้เพื่อเวลาปั๊มกระแทกลงไปอ่ะมันจะได้เข้าลึกดังนั้นแผ่นโลหะที่ปั๊มเพื่อนๆนึกภาพออกไหมถ้าเรียบกับเรียบอ่ะปะทะกันอ่ะพอเวลา ตีกระแทกถ้าไอเนี่ยเจียด้านข้างกัน slope อ่ะมันจะกระแทกลงไปให้เป็นหลุมคือมันก็จะเข้าลึกไงดังนั้นเมื่อเหรียญที่ผ่านการผลิตแบบเนี้ยเหรียญก็จะแอ่นในท้องกระทะแอ่นเป็นท้องกระทะเพื่อให้ตัวยันมันเข้าลึกนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เหรียญเป็นแอ่งกระทะส่วนไอ้พระเก๊เนี่ยมันถอดเวลามันถอดอ่ะใช่ไหมมันก็จะนี่แหละตื้นเบอร์แล้วบวมไม่เรียบหรือไม่เป็นแอ่งกระทะเหมือนเหรียญแท้เขาดังนั้นน่ะอย่างเงี้ยพอเวลาคนดูตำหนิอ่ะหรือเวลาคนมีเหรียญเหรียญเดียวอ่ะก็คิดว่าแบบนี้มันแท้แล้วอย่างเหรียญเนี้ยถ้าเวลาคนมีเหรียญเดียวหรือประมาณว่าไปให้เซียนคนนั้นคนนู้ดูแล้วบอกว่าแท้แบบไม่ได้ไม่ได้ดูได้ด้วยตัวเองก็ต้องเกิดการถกเถียงกันเป็นแน่แท้ก็คือไม่ได้รู้ว่าเหรียญเนี้ยแท้หรือเก๊ได้ด้วยตัวเองคราวนี้พอเผลอให้ใครไปดูว่าแท้ไอคนนั้นดูเป็นคนน่าเชื่อถือหน่อยแต่ที่ไหนได้มาดูพระไม่เป็นเงี้ยก็เกิดประเด็นดราม่าว่าเหรียญนี้คนนั้นก็ดูแท้คนนี้ก็ดูแท้แล้วทำไมไม่วิเคราะห์ในเหรียญล่ะอย่างผมอะทำไลฟ์สดอะผมวิเคราะห์ในตัวเหรียญวิเคราะห์ร่องรอยบนเหรียญแต่เห็นไหมที่ผ่านมาคนนั้นก็ดูแท้คนนี้ก็ดูแท้เอาคนนั้นมารับการันตีมันใช่เหรอและเอาตัวอย่างเหรียญแท้หลายๆเหรียญเก๊หลายๆเหรียญมาวางเนี่ยจบไหมมันจบง่ายๆแต่ประเด็นทุกวันเนี้ยไอคนที่เกิดดราม่าเนี่ยไม่ได้อธิบายแบบที่ผมอธิบายอย่างเงี้ยนึกออกไหมพระแท้เก๊นี่คือใครพวกมากกว่ามาโหวตก็ได้ดิหรือจะบอกว่าเก๊แบบนี้ผมซื้อเท่านั้นเท่านี้แท้ใครคิดว่าเก๊เอามาขายอย่างเงี้ยเหรอคือมันไม่ใช่ป่ะผมชอบประโยคนึงนะเขาบอกแล้วเขาแบบเบอร์หนึ่งแล้วไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนขายพระเก๊ฟังเอาง่ายๆอ่ะไอคนขายพระเก๊นี่ใครคงไม่ใช่ผมนะแต่ประเด็นถ้าคิดว่าเป็นผมผมก็จะบอกว่ากูรู้แล้วว่าเก๊ไม่ต้องอธิบายกูฟังหรอกแต่คนทั้งประเทศอ่ะเขาอยากฟังไม่ใช่กูเพราะกูรู้ว่าเก๊แต่ไอคนทั้งประเทศนะเขาอยากรู้ว่ามึงดูพระยังไงกันมึงไม่ต้องอธิบายให้มันฟังหรอกแต่ประเด็นคือคนทั้งประเทศอยากฟังว่ามึงใช้หลักเกณฑ์หลักการอะไรในการดูพระพระมึงถึงจบไม่ได้ว่ามันแท้หรือมันเก๊แต่จริงๆอะพระมันเก๊อยู่แล้วก็เป็นอันว่าวันนี้ได้ข้อมูลไปอีกหนึ่งเหรียญเชื่อว่าคนดูไลฟ์สันขวานวันนี้จะไม่โดนเหรียญรุ่นนี้เก๊เพราะถ้าเหรียญมันมีแอ่งร่องขอบๆอย่างเงี้ยอันนี้มันรอยถอดซิลิโคนมักจะไม่ค่อยรอดเอาแค่ว่าณตอนนี้เหรียญนี้แฟนเพจสันขวานที่ดูไลฟ์วันนี้จะไม่โดนเหรียญนี้เก๊พอและพอใจแล้ว